พอดีคันนี้นะครับ สังเกตเท้าผมนะ ผมจะเหยียบคันเร่งแล้ว เหยียบแล้วครับ ตั้งนานแล้วครับ แรงดันนะฮะฝาจะโผล่ขึ้นมา ควันไม่ดำครับ แล้วก็อันนี้นะครับ ตอนที่เราจะดูเรามองเห็นปลั๊กนะฮะ เห็นตรงนี้ไหมครับ มีรอย มีรอยแตกๆร้าวๆนะครับ มีรอยทากาวมาแล้วบ้างนะฮะ สูบนี้ดีนะครับ สูบนี้ดี แล้วก็สูบนี้อีกสูบหนึ่งครับ สังเกตนะฮะ มีรอยทาพวกพอกอะไรอะพวกกาว ซีเมนต์เหล็กมาแล้วนะครับ อันนี้มองไม่เห็นครับมืด แต่ว่าไม่โยกเลย แต่สองอันนี้โยก แต่ว่าก็ยังไม่ใช่สาเหตุของการไม่วิ่งนะครับ เรามาดูกันว่าเป็นสาเหตุจากอะไร เครื่อง test หัวฉีดก็ต้องเติมดีเซลเพิร์ดเหมือนกันนะฮะ เติมไงวะเนี่ย ครับ เติมไปเลย พอ เปลือง พามาเติม ดีเซลเพิร์ดนะครับ พร้อมเติมน้ำมันไปเลยหนึ่งกระป๋องหนึ่งถังช่วยลดเขม่าวควันดำ คืนสภาพความใหม่ให้กับกระบอกสูบห้องเผาไหม้นะฮะ สวัสดีครับเพื่อนพบกับผมต้อร้านหัวฉีด BKK นะฮะ ตอนนี้ก็ออกมาทดสอบรถ Toyota D โฟร์ ดี ชมคลิปวิดีโอนี้แล้วอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กันด้วยนะฮะ ก็ตอนนี้ออกมาลองรถนะครับ เดี๋ยวพบผู้ใช้รถกันเลยดีกว่า สวัสดีครับพี่
ครับผม
ครับ รถเป็นอะไรมาพี่อาการมัน
อืดมากเลยวิ่งไม่ออกเลยครับ
อืดมากวิ่งไม่ออกเลย รถรถกี่ปีแล้วเนี่ยพี่
ประมาณสิบสิบหกสิบเจ็ดปีแล้วนะ
สิบหกปี <laughs> ก็ตอนนี้ออกมาตอนนี้เราเช็คหัวฉีดนะครับหัวฉีดก็เสีย ปั๊มแรงดันก็ต่ำๆนะครับ ก็เดี๋ยวดูผู้ใช้รถว่าเป็นไงบ้างนะครับ เป็นไงบ้างพี่หลังจากซ่อมหัวฉีดไปอย่างเดียว
ก็ออกตัวดีขึ้นหน่อยออกตัวดีขึ้นเร็วขึ้น
ครับ แล้วปลายครับ
ปลายก็ ต้อง ส่งส่งหน่อย <laughs> ส่งหน่อย
ตรงไหน <laughs> ไม่มีแรงเหรอ
<laughs>
ปลายไม่มีแรง
ส่ง
นะก็ที่ให้ดูไปแล้วนะครับพี่ ปั๊มมีรอยซึมที่เฮดบน นะครับ ที่เฮดปั๊มด้านบนมีรอยซึม น้ำมันซึมก็คาดว่าน่าจะรั่วนะครับ ด้วยอายุการใช้งานด้วย แล้วก็อาจจะต้องดูปั๊มต่อไปครับ แต่เดี๋ยววันนี้เราพอแค่นี้ก่อน หรือว่าอาจจะไปต่อ เดี๋ยวต้องขออนุญาตโทรถามผบที่บ้านก่อนนะฮะ ใช่ไหมพี่ เบื้องต้นตอนนี้แรงนะ
ตอนนี้ยังแรงอยู่ตอนออกออกตัวนี้ใช้ได้เลย
ออกตัวดีใช้ได้ ผมก็ยังนึกว่าออกตัวแล้วมันจะจบเลยพี่ <laughs> แม่งพอเร่งมาขนาดรถมันแรงไปไหนวะ <laughs> โอเคพี่ขอบคุณครับ ตอนนี้นะครับ ระหว่างนับเงินลูกค้านะครับ ลูกค้ากำลังเตรียมตัวโอนเงินก็รีวิวหน่อยแล้วกัน D โฟร์ ดี พี่ เป็นไรมาฮะ อาการ
อืดมากเลย
อืดมากเลย มาจากแถวไหนครับพี่
นี่กระแสมครับ
เพชรเกษมมองไม่ไกลไม่ไกล ก็ตอนนี้นะครับ เราก็ได้ออกไปลองกันรอบแรก ไม่วิ่ง ไม่วิ่ง วิ่ง แต่ว่าท้ายไม่ไม่เดิน
ได้
นะครับ อันนี้เป็นคลิปต่อเนื่อง หลังจากกลับมาก็แก้กันไปอีกนะครับ เปลี่ยนเฮดปั๊มนะครับ เปลี่ยนเซ็นเซอร์บางตัว ตอนนี้เป็นไงพี่
จวดเลย
จวดเลย ใช้คำว่าจวดเลยครับเมื่อวานมีเบนซ์นะครับคำแปลกๆ วันนี้แปลกอีกจวด แสดงว่านี่เป็น เอฟ ซี อะไรนะ เอฟ ซี จวดจวดอะใครนะ ที่เป็นตำรวจขายของอะ มือปราบอะไรนะ นะครับ ตอนนี้วิ่งดีแล้วเนาะ
ครับโอเค
หายปวดหัวแล้ว
หายไปหมดแล้ว
นะครับ ก็กำลังนับเงินจ่ายเรานะฮะขอบคุณพี่มาก
มีจินตนาการ
บัญชีธนาคารกสิกรครับเพื่อนๆดูไว้เลยฮะ สวัสดีครับ